สวัสดีผู้ชมทุกท่านรับสู่เกม ResidentEvilVillage ใน part ที่ 14 นะครับ น่าจะ part จบ แล้วมั้ง ตอนนี้เตรียมตัวสำคัญที่สุด สมบัติ ถ้าการเตรียมตัวใช่ไหม เพราะฉะนั้นมีอะไรขายให้หมดเลยแล้วกัน ซิก้า อะไรวะเนี่ย โอ้ ส่วนผสมของชีวิตและเครื่องจักร สัมผัสได้ถึงแก่นแท้ของลอร์ดไอเซนเบิร์กเลย เพราะฉะนั้นไหนๆก็จะตาย เอ้ย จะจบ <laughs> จะจบเกมแล้วก็เอาให้เต็มที่ 15 นัด
Thank you for your purchase.
5 นัด 5 นัด อะไรวะเนี่ย ลำกล้องยาว V16 Custom ลำกล้องยาว
I saw you eyeing that one.
ซื้อ วูฟเบน 100,000 กระสุนหมดพอดี เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนนะ
Your journey nears its end.
อันนี้มัน อัปเกรดกระสุนไม่ได้
How about some reckless spending to finish it off?
โอ้โหโอ้โห ดู ผมว่าการลงทุนครั้งนี้ของผมมันจะได้ผลว่ะ
Oh,
มันคือเพิ่มความจุกระสุนขึ้นมา1ใช่ไหม อันนี้ปรับแต่งลูกซองเพิ่มอัตราการยิง ผมมีตั้งอยู่ 70,000 อันนี้ V61 นี่คืออะไรอะกระบอกไหนอะ อันนี้เหรอ อ๋อ นี่ของเป็นของปืนพก ซื้อดีไหมนะ ยิงแรงขึ้น 56,000 เลยเหรอ
Aha!
ก็ซื้อไปสิวะ ใช่ไหม
This may be our last meeting.
แต่งอะไรไม่ได้เลย แต่งอะไรไม่ได้ เลย
Be sure you have all you need.
แต่งอะไรไม่ได้เลย
Please,
ได้โปรด
be well.
รักษาตัวด้วยนะ
Thanks.
ขอบคุณ โอ้ เพราะฉะนั้นกระสุน ได้ <laughs> เพิ่มมา7นัด หลอมๆเลย อ่ะ ลาด มา โอ้โห นี่คือวิ่งแล้วเหรอ อีธาน อ๋อ วิ่งไม่ได้ฮะ ต้นไม้ขยับแบบ 30 เฟรมเรท ไม่ขยับแบบ 60 เย้ย
Out of my way.
อย่ามาขวางได้ไหมวะ อย่ามาขวางมันเปลืองกระสุน drop อะไรไหม กระสุนก็ไม่ drop โอเค วิ่งได้ละ อย่ามาขวาง อย่ามาขวาง
I gotta keep going.
ฉันต้องไปต่อ อย่ามาขวาง ก็เดินไปเลย ฮึบ
Ah, little Ava,
เอวาตัวน้อย
my beautiful daughter.
ลูกสาวคนสวยของแม่
Come to me.
มาหาแม่สิ
Eva,
เอวา
is that you?
นั่นลูกใช่ไหม
Oh,
โอ้
how I've missed you!
แม่คิดถึงลูกเหลือเกิน ขโมยลูกคนอื่นแล้วก็มาเป็นลูกตัวเองเลยนะ อะไรเนี่ย อะไร
My power is leaving me!
พลังของฉัน กำลังจากไป
Rose!
โรส ยังไง
Miranda!
มิรันดา
Interesting.
น่าสนใจนี่
Your body certainly isn't normal.
ร่างกาย ของเธอไม่ธรรมดาเลย
Give Rose to me!
ส่งโรสมานี่เดี๋ยวนี้
Now!
You will see.
เดี๋ยวก็รู้
Once I kill you properly,
ว่าฉันฆ่าแกได้เมื่อไหร่ทุกๆเอาตัวเธอตอนนี้เลย
Get her now!
มานี่ลูกกู ไปแล้วนะ อุ้ย
Let go!
ปล่อยนะ อุ้ยอุ้ยอะไรมันขึ้นที่หัววะ
I've spent a lifetime creating this moment,
ฉันใช้ช่วง เวลามาตลอดทั้งชีวิต
and you try to take it away from me.
และ แกพยายามจะพรากมันไปจากฉันอย่างนั้นเหรอฮะ อุ้ย
I will take what is due.
ฉันมารับ สิ่งที่เป็นของฉัน เย้ย
My desires will be fulfilled!
ความปรารถนาของฉันจะเป็นความจริง ไม่นะ
Rose
โรส
is mine!
เป็นของฉัน
What the fuck?
เหี้ยอะไรวะเนี่ย มา ผมเอา part นี้เป็น part จบนี่แหละ
You fulfilled your purpose, Mr.
โอ้ยทำหน้าที่ของคุณแล้วสินะคุณวินเทอร์
Winters. You disposed of my false children and awakened the glorious Megamycete.
คุณกำจัด ลูกปลอมๆของฉัน และปลุกเชื้อราเมกาไมซีดที่ยิ่งใหญ่
Now, please do not worry for little Rose.
ทีนี้เอ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย
I assure you I'll provide her with true happiness.
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ยิงเข้าไป
So now you can die peacefully.
ทีนี้คุณจะได้ตายอย่างสงบ ตลอดกาล
Not letting you away.
เออ อุ้ยอุ้ยอ่ะโอ้โอ้ต้องกัน
Please, Mr. Winters.
ได้โปรดคุณวินเทอร์ อะไรวะ
Come.
มาสิอีธาน
Just
ด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อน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 หลบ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  อ่า อุ้ย เยอะ ทำไมไม่ยอมแพ้ ยอมแพ้กูก็ตายสิ
How can you deny me?
แกปฏิเสธแบบนี้ได้ยัง ไง
Why the hell can't you realize
ไม่รู้ อะไรจริงเหรอ
Rose is my goddamn kid,
ลูก
not yours?
รถเป็นลูกของฉันไม่ใช่ของแกเว้ย
This is...
นี่คือจุดจบของคุณ อุ้ยอุ้ย โอ้โหกระสุนไรเฟิล4 นัดเอามาทำอะไรวะ เฮ้ยเหมือนในภาค4เลย ติดตั้งข้างล่างนี้ น้ำแกงมีขวดเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยอย่าอุ้ยอุ้ย ปัง
Cease this
หยุดทำเรื่องโง่ๆ
The Megamycete saved me from the pits of despair.
โอเค มา
It granted me this splendid power.
มันอะไรวะให้อำนาจยิ่งใหญ่กับฉัน
Yeah, right. All it's done is drive you nuts.
เออใช่ ทั้งหมดอะเป็นเพราะแกเป็นบ้าไงล่ะ กัน เอ้ยโดนมั้ยเนี่ย เฮ้ยไฟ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 ร้อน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  เย้อุ้ยอะ บันไลละ
Will this kill you?
แบบนี้ตายไหม เฮ้ยใจเย็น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 นะมิรันดามิรันดา มิรันดา มิรันดาใจเย็นนะ หมดแล้วมิรันดามิรันดากระสุนกูหมดแล้ว
Oh, great Megamycete,
โอ้เมกาไมพี่ยิ่งใหญ่
hear my
ฟังคำอธิษฐานของฉัน ปัง ปัง คำครวญ คำครวญ คำควร ไหนนี้ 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 อยู่ไหน
Now, Mr.
เอาล่ะคุณวินเท อร์
Winters, I think it's time you left things in my hands.
ฉันคิดถึง เวลาอุ๊ย นี่เรียกว่า
Go on,
อะไรวะเนี่ย
rest now.
อันนี้ก็ พักซะ
The hell I will.
กูไม่สน
Die, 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 die.
อุ้ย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 เออ ผมไม่มีเลือดแล้วว่ะ
I will take back my daughter!
เฮ้ยกันกันกัน ไหนไหนไหน
I understand your feelings, Mr.
เอ้ยกัน
Rogers. Truly, I do.
กัน ได้
But this is
แต่นี่มัน หลบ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 
If I combine Rose with a Megamycete, my daughter will be made manifest at last!
ถ้าฉันผสมร่างโรส เข้าเมกาไม ลูกสาวของฉันจะปรากฏตัวอีกครั้งในที่สุด
I've waited a century,
ฉันรอเป็นทศวรรษ
a century,
หนึ่งทศวรรษ
all for this day.
เพื่อ วันนี้แล้วมันก็จะสูญเปล่า และมันก็จะสูญเปล่าวันนี้
Hold still.
อยู่นิ่งๆกูไม่นิ่ง กูไม่แอะ
After all,
หลังจากทั้งหมดนี้
everyone dies.
ทุกคนต้องตาย เฮ้ย อย่านะ โอ้ยอุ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 ้ยโอ้โห
Why do you interfere?
ทำไมยัง
Surely you have no need of Rose now, so close to death.
ทำแบบนี้ เออ
She's my goddamn daughter!
เธอเป็นลูกสาวฉันไง
You psycho!
แกไอเอื้อ เอื้อ เออกัน
You are truly a wonderful
การเอื้อ แกเป็นพ่อที่วิเศษจนถึงตอนนี้
Truly.
คือผมไม่มีขวดเลือดแล้วว่าเอื้อ ครับรู้ว่ากูตาย
Your purpose, Mr.
มา round two fight
You disposed of my false children and awakened the glorious Megamycete.
fight fight โต fight โต
Now, please do not worry for little Rose.
fight โต
I assure you I'll provide her with true
fight โต ยิงยิง
happiness.
ยิงยัด
So now you can die peacefully.
ยิงยัดยิงยัด เย้ย ไม่โดน
Not letting you get away.
ฉันไม่ปล่อยแกไปหรอก เออ เอาใหม่ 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 เอาใหม่
Here I come.
เย้ย วิ่งวิ่งอีธานวิ่ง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  ยิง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 
Please, Mr. Winters.
โอเค เป็นละ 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 เป็นละ
Come here. Just let
โอ้ มาสิอีธานให้ความตายมารับคุณโอ้ไม่ไป เย้ยหลบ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 
You understand the level of parentage?
ตั้ม ตั้ม
How can you deny me?
ตั้ม ตั้ม
Why the hell can't you realize Rose
มึงไม่รู้เหรอว่าโรสเป็นลูก อันนี้ผมติดไว้
is my goddamn kid, not yours?
อุ้ย ไม่ใช่ของแก โรสเป็นของฉัน โรสเป็นลูกกู
This
ไม่ใช่ลูกคุณครับ เอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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  หลบไป ขาน่ะถอยไป
I shall put you to rest.
จะให้ได้พักก็ตายสิ
The Megamycete
อยากให้กูพักก็ตายตายไปซะ
saved me from the pits of despair. It granted me this splendid power.
ปึ๊บ ปัง
Yeah, right. All it's done is drive you nuts.
ใช่ แกมันบ้า มึงมันผู้หญิงบ้า เธอมันผู้หญิงบ้า ตั้ม อุ้ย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  ลงมา ลงมา
Feel the Dark God's wrath!
อะไร ความพิโรธของ เทพเจ้า ของเทพเจ้าเหรอฮะ ของเทพเจ้าเหรอ ของเทพเจ้าเหรอ ฮะ ของเทพเจ้า ฝัก ขำอะไรฮะ ขำอะไร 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 เย้ยเย้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ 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 ปุ่มลัดเป็นอันลงมา แล้วขอติดตั้งลูกซองนะฮะ
Now, Mr.
อันนี้คน คุณวินเทอร์
Winters, I think it's time you left things in my hands.
เย้ย
Go on, rest now.
The hell I will.
ไม่สนเว้ย
I will take back my daughter!
เย้ย
If I combine Rose with a Megamycete,
ยิง ยิง
my daughter will be made manifest at last!
ยิง
I've waited a century,
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนหลบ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 
a century,
เป็นทศวรรษ
all for this day.
เป็นทศวรรษที่ฉันรอ ยิง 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 ยิงได้ปะวะ ยิงข้างล่าง ยิง นี่
Why do you persist in this, Rose?
ยิง บินขึ้นไปแล้ว ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป
Hold still.
อยู่นิ่งๆ กูไม่นิ่ง เป็นใครมาสั่งสอน อุ๊ย อุ๊ย sorry sorry
Will this kill you?
sorry แบบนี้จะตายไหม เฮ้ย ตั้ม ปัง เย้ย อุ้ย กัน อุ้ยอุ้ย อุ้ย
Why do you interfere? Surely you have no need of Rose now.
So close to death.
เย้ย
She's my goddamn daughter.
เธอเป็นลูกสาวฉันอุ้ยไอ้แกไอ้โรคจิต
You psycho!
ไอ้โรคจิต
I will see my hopes fulfilled.
เย้ย เย้ย เย้ย
I must.
โอ้ ทำอะไรอ่ะ
I can take any form I desire.
จะทำอะไรอ่ะเย้ย
A hand. Even your loving wife.
เฮ้ยสงสารคนใช้จอยเล่นหน่อยเฮ้ย เย้ยอุ้ยอ่ะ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  อ่ะนี่ไปเอาไป
Your time is up!
เอา
Now die!
โอ้ ลงมากูตายแน่ๆเย้ย วาง
Those
อืม
They could do nothing to assuage my years of loneliness.
เย้ย ยิง เก็บ
Ever think the problem might be you, Miranda?
คิดไหมว่าปัญหามันเป็นเธอ
You're not capable of real love.
แกไม่ได้รักใครจริงๆหรอก ยิง ยิงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยหลบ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 เย้ยโอ้โอ้ ยิง เย้ย โอ้ ขำเลยนะ กัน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 
Die, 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 die.
ไม่ตายโอ้โหเป็น Reaper เหรอได้ได้ได้
I understand your feelings.
เย้ย เย้ยวิ่ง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 
I do. But this is the end.
ปัง เย้ย ปังเย้ย
Why won't
ตำ ตำ เย้ยอุ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อุ้ยอุ้ยอ่ะ ลาดลาดหมดหมดแล้วไม่มีให้ลาดแล้วไม่มีให้ลาดแล้วอีธาน อีธานไม่มีให้มึงลาดแล้ว ไม่มี เทค3อีกเหรออุ้ย โอ้ย
Why
ทำไมไม่ตายสักทีอุ้ย ใช่ทำไมไม่ตายสักทีวะ ตายให้ทีเฮ้อ ขอแหละ ดูเลือดก็ไม่ drop เออ เออเออ
My wish will assuage my years of loneliness.
ยิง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  ยิงยิง
Ever think the problem might be you, Miranda?
ยิง เคยคิดว่าทุกอย่างเป็นเพราะ
You're not capable of real love.
แก แกไม่เคยรักใครจริง
Your life is over, Mr.
ๆเย้ย ชีวิตคุณจบตรงนี้แหละคุณวินเทอร์ ทำไมยังสู้ จะได้จบไงจะได้จบเกม ยิงยิง
Why?
ทำไมคุณยังไม่ตาย
Why won't you die?
โอ้ยไม่รู้เหมือนกัน ยิงยัดยิงยัดยิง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  เออ เออ อ่าอ่าโอ้โอ้อ่ะ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะ เย้ยอ่ะอุ้ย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 โอ้ โห นี่ขนาดกันแล้วเนี่ย
My wish will come.
คำอธิษฐานของฉันจะเป็นจริงอุ้ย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  ไม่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 เอาไม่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 เอา โอ้โอ้คริสส่งของลงมาช่วยกูหน่อยสิ ไม่มีเลยเหรอคริส
Curse this ramshackle village.
คริสคริส คริส อุ้ย อุ้ยอุ้ย stage นี้ไม่เคยเจอ
Impudent!
ยิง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  เฮ้ย cutscene โอ้รอดแล้วปะรอดแล้วปะขอเหอะขอเหอะ มาได้แค่นี้แหละอีธานวินเทอร์เอามีดกูก็สู้ R2
To ensure I never see
เออยิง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 เออระเบิด อะไรลวกหัวตัวเองเหรอ ยิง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  ยิงที่หัวเล็งที่หัวอ่ะ ยิงเล็งที่หัวยิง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  โอ้โห cutscene กว่าจะรอด กว่าจะตาย สุดท้ายก็ตายได้สินะ ลูกสาวฉัน เอวาของฉัน แหละ เย่ ลาก่อนสักทีนะเชื้อราพวกนี้ ยาสระผมหน่อยไหมฮะ โรส
Rose!
โรส โอ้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 
It's all right, Rose.
ไม่เป็นไรนะหนู
It's all right.
ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้ว แล้วทำไมมือสั่นอ้าว อ้าว อุ้ย ฮึบ อ๋อ เห็นหน้าไหม จะให้เห็นหน้าไหม ก็ไม่ให้เห็น คือเราก็ตายเหมือนกันใช่ไหมอีธาน
Ethan! Ethan!
อีธาน
Come on, Ethan.
ไม่เอานะอีธาน
Come on, Ethan, wake up.
ไม่เอา ไม่เอาตื่นตื่นสิ อะไรอ่ะ
Oh, no.
ไม่นะ
Chris.
คริสอีธาน
Ethan. You did it.
นายทำได้แล้วมันจบแล้ว
It's finished.
I think we've finished each other.
ฉันว่าเราจบกันแล้วล่ะ
Ethan.
อีธาน
We gotta move.
อีธานเราต้องไป อะไรวะน่ะ เมกาไมซิตเหรอ อะไรวะน่ะ ยังจะมีไหมอีกเหรอคริสระเบิดอะกดเลยไหม ตายห่ากันหมดเนี่ย ทุกๆคนแล้ว มีอาไปไหนอย่าหยุดนะอี
Keep moving, Ethan.
ธาน
There's a bomb in that thing that'll blow this whole village sky high.
มีระเบิดอยู่ ในห มู่บ้านเป็นจุนเลยนะข้าง ในนั้น
Hey, look at me.
เฮ้ยดูฉันสิ
When I hit this trigger, we can't be anywhere near it.
ฉันอยู่ใกล้ มัน ไม่มีใครกดปุ่มได้
Ah, damn it.
เอ้ยพระเจ้าเอ้ย
Mia's waiting for you.
มีอารอนายอยู่นะ
She's alive, you hear me?
เธอยังมีชีวิตอยู่ได้ยินไหม
Alive.
ยังมีชีวิตอยู่
Mia.
เมียเหรอเอาวะ พลังแห่งเมีย
I'm so sorry.
อ๋อไม่ใช่ ขอโทษนะ ผมรัก คุณ
Keep Rose safe.
Hey, hey.
ดูแลรถด้วยเฮ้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 ยไม่ไม่ไม่
Hey.
อะไร อีธาน
And you tell yourself.
ไปบอกเธอเอง
Now come on, it's not that much further.
เร็ว อีกไม่ไกลแล้ว เสื้อคลุมเรา
Watch over her.
ดูแลเธอดีๆนะ
Teach her to be strong.
สอนเธอให้แข็งแกร่ง ไป ไม่ตายสิวะ อ้าว ตัวจุดระเบิดอยู่ในมือเรา
Goodbye, Rosemary.
ลาก่อนโรสแมรี่ มา อีธาน
Ethan.
อีธานเอ้ย โอ้โห โคตรคุณพ่อเลยว่ะ ตายไปซะ ไอ้สัตว์
Rose?
Go.
ไป
Go, take us up now.
ไปพาเราไปเดี๋ยวนี้
Wait!
เดี๋ยว
Where's Ethan?
แล้วอีธานอยู่ไหน คริสไม่ตอบ
Get moving.
ไปได้แล้ว
We have to get clear.
เราต้องไปที่ปลอดภัย
No,
ไม่
we can't go, not without my husband.
ไม่นะ ไปไม่ได้ สามีฉันยังไปไม่ ได้
Sit down and strap in.
นั่งลงเมีย
Not before you tell me where Ethan is.
คุณบอกฉันก่อนว่าอีธานอยู่ที่ไหน
I know he wouldn't abandon us.
ฉันรู้ว่าเขาไม่มีทางทิ้งเราแน่นอน
Tell me what's going on.
บอกมาสิ เกิดอะไรขึ้น
Where?
เขาอยู่ นั่นแหละอีธาน
What was that?
นั่นอะไรอ่ะ
I told you to sit down.
บอกให้นั่งไง ไม่
Where is he?
เขาอยู่ไหน
Chris?
คริส
What have you done?
คุณทำอะไรเขาไปแล้ว
He's gone. I tried.
ผมพยายามแล้ว
He stayed so we could all escape. I'm sorry.
Captain, you need to see this. BSAA didn't send soldiers. This is a bioweapon.
What the hell were they thinking?
ฮะ ซอมบี้เหรอ
Orders, Captain.
คำสั่งครับ กัปตัน
Pick up the rest of the squad.
ไปรับคนที่เหลือ
Plot a course for BSAA Europe HQ.
ตั้งเส้นทางไปที่ BSAA สำนักงานใหญ่ที่ยุโรป
Someone's got to pay.
อ้ายจบแล้ว สุดยอด เฮ้ยผมประทับใจมากเลยอ่ะ คือ เอาจริงนะเนื้อเรื่องดีพอๆกับ Last of Us เลย อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำหรือแบบ ขออนุญาตข้ามนะฮะเพราะมัน มีเพลงนะฮะกลัวมันติดลิขสิทธิ์คือเนื้อเรื่องแบบดีเท่า Last of Us 2เลยที่แบบว่าผมให้ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งเลยนะ Last of Us 2อ่ะ อันนี้ก็ไปขึ้นยืนหนึ่งคู่เลย นี่ Village of Shadow หมู่บ้านแห่งเงา โอ้โตเป็นสาวแล้วสินะโรส
Do you think the little boy will be able to touch the moon?
คิดว่า เด็กคนหนึ่งจะแตะดวง จันทร์ได้ไหม
Nobody can touch the moon. It's too far away.
ไม่มีใครแตะดวงจันทร์ได้หรอกมัน อยู่ไกลเกินไป
Wait, what if he has a rocket ship?
เดี๋ยวแต่เขามีจรวดอยู่นี่นะ
Okay, then he can touch it, but it'd be very, very
โอเค งั้นลูกแตะมันได้ก็มันจะเย็นมากๆแน่เลย
cold.
โรสแน่ๆ เลย
You were being silly.
ลูกนี้ตลกจังโอ้ยเสื้อคลุมอีธาน
Does.
เสื้อคลุมของอีธานที่ให้ไว้ หน้าเหมือนมีอามากเลย ว่าหลุมศพคุณพ่อ
Hey, Dad.
พ่อคะ
Happy birthday.
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
Sorry I missed last week.
ขอโทษที่พลาดไปเมื่อสัปดาห์ที่ แล้วคือ
I have a lot of tests coming up.
หนูมี สอบเยอะมากอะพ่อก็รู้ว่ามันเป็นยังไงคริส
You know how it is. Talk of the goddamn devil.
พูดถึงก็โผล่มาเลย
Duty calls.
งาน เรียกนะพ่อ
I love you.
หนูรักพ่อนะ เข้าหน่วย BSAA เหรอ ทำงานกับคริสเหรอ
Yeah, I found her.
ใช่ครับผมเจอเธอแล้วครับ
Where else?
แต่ที่ไหนอีกล่ะ
Today of all days.
ต้องเป็นวันนี้ด้วยเนี่ย
We have a situation.
ครับ เกิดเรื่องแล้วครับ
You're needed.
เราต้องการตัวคุณ
Evelyn.
เอเวอรีน
Don't you ever call me that again.
อย่ามาโทรหาหนูอีกนะ
Whoa.
เดี๋ยวเดี๋ยว
It's just a joke, Rose.
แค่ล้อเล่นนะโรส
I can show you things even Chris doesn't know I can do.
หนูสามารถแสดงให้ พ่อเห็นถึงสิ่งที่ อุ้ยใจเย็นสิ
We have a clear shot.
ทางสะดวกแล้ว
Stand down.
ถอนกำลัง
I can handle it.
เออผมจัดการได้
She's just a kid.
เธอเป็นแค่เด็ก มีพลังเหมือนกันเห รอ
Way to keep it together, Rose.
ทำได้ดีมากโรส
You're a lot like him, you know.
คุณเหมือนเขามากเลยนะรู้ไหม
I know.
ฉันรู้ บึนบึน โอ้จะบอกว่าจบสวยก็ไม่ได้เพราะ มันก็สูญเสียใช่ไหมแล้วก็สูญเสียอีธานอะ เอ๊ะใครยืนอยู่ตรงนั้นวะคนหรือเปล่า เนี่ยเบรกด้วยน่ะรถเบรกนั่นน่ะ กล้องซูมให้หน่อย ไม่ซูมอ่ะ นี่บัดนี้เรื่องของพ่อจบแล้ว ฮะ คือหมายความว่ายังไง โอ้โหจบแล้ว ผลลัพธ์ ความยากมาตรฐานก็เข้าใจหน่อยละกัน เล่นไป9ชั่วโมง1นาที เพิ่มระดับความยากหมู่บ้านแห่งเงาแล้วโอเคปลดล็อกเนื้อหาในเมนูโบนัสร้านค้าเนื้อหาพิเศษ concept art figure ความท้าทาย challenge เหรอ ทำความ challenge ในเมนู challenge ก็คือ CP เพื่อแลกโบนัสในร้านเนื้อหาพิเศษ โหมดใหม่ของเกมอาวุธ concept art figure ต่างๆนะฮะ ภาพยนตร์เหล่านี้ถูกเพิ่มแล้ว อ๋อน่าจะเป็นพวก cutscene เครดิต นี่การออกแบบตัวละครด้วยนะฮะ ได้รับอาวุธที่ได้รับจากเนื้อหาพิเศษเมื่อเคลียร์เนื้อเรื่องหลัก WCX วึงไม่รู้คืออะไรแต่ก็เรียบร้อยครับจบแล้ว กับเกม ResidentEvilVillage รู้สึกดีอีกครั้งหนึ่งที่ได้ลองเล่นเกม ที่ออกมาใหม่ที่ไม่ใช่รีเมคหรือว่าอะไรต่างๆนะฮะ สนุกมากดีมากเกมนี้อยากให้ทุกคนได้ติดตามอยากให้ได้ลองเล่นกันดูใช้สนุกจริงๆราคาอาจจะแพงแพงก็แพงแหละถ้าพูดถึงในสถานการณ์ตอนนี้นะแต่ก็ถือว่าคุ้มอะ ผมว่าถือว่าคุ้มมากเลยเพราะว่ามันยังมีแบบว่าโหมดอื่นให้เล่นน่ะ เนี่ย โหลดเกมตัวเลือกนี่ดูโบนัส นี่ ร้านเนื้อหาพิเศษทหารรับจ้างนี่คือซื้อของพวกเนี้ยครับ เอ๊ะ LZN Saber อันนี้คืออะไรอะ Lightsaber เหรอ นี่มี figure ด้วยฮะอีธานไม่มีหน้า มีอาซื้อ นี่คริส ยุกยาแก่ ไลแคนผมอยากได้ figure โรสอะมีไหม ก็เป็นเกมที่ดีดีมากๆเลยนะครับ ถูกใจ ใช่เลย <laughs> นะใครสนใจใครชอบก็ลองไปหา มาดูหามาเล่นดูนะฮะ สนับสนุนเกมแท้ อุ้ยนี่ไงเจอแล้ว Rosemary Winter โอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เพิ่งมาติดตามเกมนี้หรือว่าตั้งแต่ part แรกเกมแรกๆเลยก็ขอบคุณมากๆนะครับ จะพยายามทำคลิปคอนเทนต์ต่างๆออกมาให้ดีที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้นะฮะ โอเค แล้วเรามาเจอกันใหม่ในเกมถัดไป ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นเกมอะไรนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้และเกมนี้ก็อย่าลืมเล่นหนังกระต่ายติดเชื้อกันไปนานๆ See you later ครับผม